อ่านที่คำใหม่
ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ตัวเลขกับรูปภาพที่มีจำนวนเท่ากัน
โอเคเลขหนึ่งก่อน
เลขหนึ่งโยงไปไหนคะ
หนูรู้แล้วไม่ต้องถาม
เลขสองค่ะ
เลขสอง เลขสอง
เลขสาม
แล้วก็ รู้แล้ว
เลขสี่
อุ้ยรู้แล้ว เลขสี่อยู่ไหนแน่ เดี๋ยวนะก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่
โยงเส้น
ดูเลย ดูเลย